ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยอมรับการตัดสินใจต้นสังกัดลิซ่า BLACKPINK มาเคานต์ดาวน์ภูเก็ตไม่ได้ YG Entertainment ต้นสังกัดลิซ่า BLACKPINK ออกเอกสารปฏิเสธร่วมงานเคานต์ดาวน์ภูเก็ต 2022 ด้านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยอมรับการตัดสินใจ ยืนยันจะยังจัดงานต่อไปแต่จะดึงศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินสาขาต่างๆทุกสังกัด ทุกแนวเพลงร่วมงานแทน จากกรณีกระแสข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมดึงลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสา มโนบาล ศิลปินสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลก และแอนเดรียโบเซลี นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลี มาร่วมเคานต์ดาวน์ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2565 ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าลิซ่า BLACKPINK รับปากว่าจะมาร่วมงานนี้ โดยค่าตัวของลิซ่า BLACKPINK และแอนเดรียโบเซลี รวมกันแล้วอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100 ล้านบาท ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคม 2564 Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าวรายงานว่า YG Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่า BLACKPINK ได้เปิดเผยเอกสารปฏิเสธเข้าร่วมงานเคานต์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตโดยให้เหตุผลว่าลิซ่า BLACKPINK มีตารางงานที่กำหนดไว้แล้ว จึงขอแจ้งให้เข้าใจตรงกัน พร้อมขอบคุณที่ได้รับการติดต่อให้ร่วมงานดังกล่าว ทั้งนี้ตามรายงานของเรื่องเล่าเช้านี้ระบุว่า รองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เผยว่ายังไม่ได้รับความชัดเจนจากต้นสังกัดของลิซ่าว่าได้ปฏิเสธคำเชิญ ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการประสาน ต่อมา Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าวรายงานว่า นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ระบุว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานโซล เกาหลีใต้ ได้รับแจ้งจากต้นสังกัดของลิซ่า BLACKPINK ว่า ลิซ่าไม่สามารถมาร่วมงานเคานต์ดาวน์ปีใหม่ที่จังหวัดภูเก็ตได้ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เคารพการตัดสินใจดังกล่าว และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในอนาคตต่อไป นายยุทธศักดิ์ยืนยันว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะยังจัดกิจกรรม Reopen Thailand Culture และ Tourism Festival ในพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว และพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ โดยพิจารณาจากความพร้อมด้านสถานการณ์ในพื้นที่เป็นหลัก โดยจะเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ของศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินสาขาต่างๆทุกสังกัดทุกแนวเพลง ไปพร้อมๆกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารถิ่น เพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยหลังต้องเผชิญกับวิกฤตโควิดมาเกือบ 2 ปี ปลดล็อกการท่องเที่ยวในประเทศ รักษาสมดุลระหว่างสาธารณสุขและเศรษฐกิจ เป็นกลไกช่วยให้กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ตอบโจทย์การเปิดประเทศ และสนับสนุนการพลิกฟื้นเศรษฐกิจต่อไป สำหรับแอนเดรียโบเชลลี นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาเลียนนั้น ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา แกสซูโนวาขอโทษแล้ว หลังเจอทัวร์ลงยับปมพาดพิงรัฐบาลจ้างลิซ่า BLACKPINK แกสซูโนวาโพสต์ปมรัฐบาลเตรียมจ้างลิซ่า BLACKPINK เคานต์ดาวน์ภูเก็ตบอกไม่สนใจจ้างแก๊สซูโนวาบ้างเหรอ แต่โดนทัวร์ลงจนต้องลบโพสต์นี้ จากกรณีที่ข่าวว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคอนเฟิร์มดึงตัวไอดอลชื่อดังลิซ่า BLACKPINK มาร่วมงานเคานต์ดาวน์ปีใหม่ต้อนรับปี 2022 ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อหวังช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และโปรโมทดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเข้าไทย และมีการพูดถึงงบประมาณกว่า 100 ล้านบาท ในส่วนของค่าตั๋วจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด วันที่ 25 ตุลาคม 2564 ในเพจของวงดนตรีชื่อดังอย่างแก๊สซูโนวาก็มีออกมาโพสต์พาดพิงถึงกรณีนี้ภูเก็ตจ้างลิซ่า ไม่สนใจจ้างแก๊สซูโนวาไปด้วยเหรอครับ และยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า เขาแค่อยากเจอแฟนเพลง อยากไปหา คิดถึงทุกคน ทัวร์มาแวว และแอดไม่ใช่แมนยูนะ ถล่มกันจังเบย งานนี้ทำให้เกิดกระแสดราม่าตามมา ทั้งไม่พอใจมองว่าเหมือนแอดมินพยายามแซะเพื่อให้คนที่ถูกพาดพิงถึงโดนถล่ม แต่ฝั่งตัวเองกลับถูกถล่มซะเอง บางรายก็เข้ามาแสดงความเห็นชี้มุมมองว่ารัฐบาลพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนในประเทศ แต่ก็มีอีกด้านที่เข้ามาแสดงความเห็นต่างออกไป และมองว่าอยากให้ภาครัฐสนับสนุนนักร้องนักดนตรีของไทยมากกว่าเพราะที่ผ่านมาหลายคนก็ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ ต่อมาทางเพจจะได้ลบข้อความที่เป็นประเด็นออกไป พร้อมโพสต์ชี้แจงว่า ทางเราขออนุญาตลบโพสต์ภูเก็ตเนื่องจากทางเราเกรงว่าอาจจะทำให้แฟนคลับน้องลิซ่าเกิดความไม่สบายใจที่อ้างอิงถึง ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับ ส่วนข้อความในโพสต์ดังกล่าว เราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้วครับ อย่างไรก็ตาม ก็มีแฟนคลับของทั้งจากแก๊สซูโนวาและลิซ่า BLACKPINK ออกมาให้กำลังใจทางแอดมิน พร้อมมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานศิลปิน แฟนคลับของลิซ่าไม่ได้ดราม่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่เป็นฝ่ายอื่นมากกว่าที่เข้ามาถล่มแอดมิน ช่วงระยะนี้ไอดอลของคนไทยลิซ่า BLACKPINK ก็มีเรื่องราวให้ติดตามไม่หยุด ตอนนี้เรามาฟังเรื่องราวของน้องลิซ่าว่ามีกระแสอะไรกันบ้างในช่วงนี้ ลิซ่า BLACKPINK คอนเฟิร์มเคานต์ดาวน์ภูเก็ตยื่นคณะรัฐมนตรีเบิกงบค่าตัว 100 ล้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ยืนยันลิซ่า BLACKPINK คอนเฟิร์มร่วมเคานต์ดาวน์ปีใหม่ จังหวัดภูเก็ตเตรียมเซ็นสัญญายื่นคณะรัฐมนตรีเบิกงบค่าตัว 100 ล้าน กลายเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮากรณีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมดึงลิซ่า BLACKPINK หรือลลิสา มโนบาล ศิลปินสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลก และแอนเดรียโบเซลี นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลี มาร่วมเคานต์ดาวน์ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 ที่จังหวัดภูเก็ต และล่าสุดวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ไบรท์ทีวีรายงานว่า นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬา เปิดเผยว่า ขณะนี้ทางลิซ่า BLACKPINK จากค่าย YG Entertainment คอนเฟิร์มว่าจะมาร่วมงานเคานต์ดาวน์ภูเก็ตปีใหม่ 2022 โดยสัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นสัญญาร่วมงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งหากเซ็นสัญญาเสร็จถึงจะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าลิซ่าจะเดินทางมาร่วมงาน สำหรับแอนเดรียโบเซลี นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลก ได้คอนเฟิร์มมาร่วมงานเคานต์ดาวน์ 2022 ที่ประเทศไทย แต่ยังรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเช่นกัน โดยทั้งสองศิลปินจะขึ้นเวทีแสดงงานเคานต์ดาวน์ร่วมกันที่สะพานสารสิน จังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะให้เวลาขึ้นเวทีแสดงท่านละ 45 นาที เรื่องค่าตัวลิซ่า BLACKPINK และแอนเดรียโบเซลี รวมกันแล้วอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100 ล้านบาท โดยจะของงบประมาณคณะรัฐมนตรีจำนวน 100 ล้านบาท เฉพาะส่วนของค่าตัว ด้านงบประมาณส่วนที่เหลือจะขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเป็นสปอนเซอร์การจัดงานเคานต์ดาวน์ ลิซ่า BLACKPINK ปังไม่หยุดร่วมงานดีเจสเน็กปล่อย MV Sexy Girl พุ่งติดเทรนด์ลิซ่า BLACKPINK ปังไม่หยุดร่วมงานนักร้องซุปตาระดับโลกดีเจสเน็กเมเคิลดีสตาลิงเงินอาซูน่าปล่อย MV เพลง FG ทำ Sexy Girl พุ่งติดเทรนด์ต่อเนื่อง ต้องบอกว่าฮอตจนฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับไอดอลสาวลิซ่าสมาชิกวง BLACKPINK ที่หลังจากปล่อยเพลงในอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรก ลาลิซ่า ก็ทำให้เพลงฮอตฮิตติดชาร์ตไปทั่วโลก เท่านั้นยังไม่พอ เพราะลิซ่ายังดังเปรี้ยง ปังไม่หยุดหลังมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักร้องชื่อดังระดับโลกอย่างดีเจสเน็กกับผลงานเพลงใหม่อย่าง FG ที่ดึงนักร้องดังอาซูน่าและเมเคิลดีสตาลิงเงินมาร่วม featuring ด้วย ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับต่างตื่นเต้นกันสุดๆ ต่างเฝ้ารอที่จะฟังเพลง FG กันทางด้อม ล่าสุดวันที่ 22 ตุลาคม 2564 ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ต้องรอนาน เพราะเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลง FG ได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้รับฟังรับชมกันแล้ว ซึ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวัง เพราะเพลงนั้นมีจังหวะที่ติดหู โยกตามได้อย่างสนุกสนาน ซึ่งในขณะนี้มียอดเข้าชมกว่า 10 ล้านวิวแล้ว และยังส่งให้แฮชแท็ก Sexy Girl พุ่งติดเทรนด์ต่อเนื่อง โดยในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าซุปตาแต่ละคนนั้นปล่อยความปังแบบไม่มีใครยอมใคร โดยเฉพาะสาวลิซ่าที่มาในชุดสาวผมสั้นเรียวแซฟเซ็กซี่ไม่เบา จนแฟนๆ ต่างแซวว่าโตเป็นสาวแล้ว แถมยังวาดลวดลายแดนยับไม่เสียชื่อ Dancing Queen